สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้มี product ทำความสะอาดรุ่นใหม่ของ Ulanzi ออกมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะมีอุปกรณ์เป็น 9 in 1 วันนี้ออกรุ่นใหม่เป็นแบบ 10 in 1 นะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า CO72 นะครับผม 10 in 1 มีอะไรบ้างไปดูกันครับแกะกล่องมาครับเทมาหมดเลยมีอะไรบ้าง 10 อย่างที่เขาให้มา อันนี้อย่างแรกเลย cleansing tissue paper ก็คือแผ่นทิชชู่ทำความสะอาดต่อมา อันเนี้ยใครใช้กล้องใช้อุปกรณ์ถ่ายภาพต้องมีอยู่แล้วนะก็คือตัวเป่าลมนั่นเองนี่หน้าตาอย่างนี้ตัวเล็กๆนะครับแต่ถามว่าลมโอเคไหมแรงนะขนาดเล็กพกง่ายนะครับผมอ่ะตัวนี้จะเป็นเหมือนทิชชู่เปียก cleansing cloth นะครับตัวนี้ใช้ความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนตัวหน้าจอ LCD ของตัวกล้อง ตรงนี้ในเซ็ตให้มา 2 อันนะครับผมอันนี้ที่ปาดเซ็นเซอร์ให้มา 2 อันเป็นแบบ APS-C นะในเซตนี้ ตรงนี้เป็นพู่กันปัดเลนส์ต่างๆวิธีการเหมือนลิปสติกที่ใช้คือหมุนออกนะครับตัวนี้ขนมันจะนุ่มนะไว้ปัดทำความสะอาดพวกเลนส์พวกชิ้นส่วนที่แบบบอบบางอ่ะบางทีเป่าลมไม่ออกใช่ไหมครับคุณก็ต้องใช้พู่กันอย่างเงี้ยเช็ดเอานะครับผมต่อมาครับ cotton bud แบบหัวแหลมถามว่าต่างยังไงกับ cotton bud หัวธรรมดาไอหัวแหลมเนี่ยมันจะเข้าตามซอกที่มันเล็กๆได้นะครับเพราะปกติ cotton bud ที่เราปัดหูเนี่ยจะเป็นหัวกลมถูกไหมครับบางครั้งอ่ะในมุมแบบจุดที่มันเข้าไม่ถึงนะไอตัวพวกนี้เข้าไปถึงได้นะแนะนำควรต้องมีนะครับผมผ้าไมโครไฟเบอร์ไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดให้มัน1ตัวนะครับผมและที่เหลืออีกเยอะแยะครับนี่จะเป็น lens cleansing wipe ก็คือหมายความว่าตรงนี้สำหรับเช็ดพวกกระจกโดยเฉพาะจะไม่เหมือนทิชชู่เปียกนะต้องแยกกันนะไอ้ cleansing เนี่ยนะมันคือเหมือนทิชชู่เปียกนี่แหละตัวเนี้ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือน้ำยามันจะไม่มีแอลกอฮอล์จะไม่ทำลายตัวส่วนเคลือบของพวกเลนส์กระจกเอาไว้หรือฟิลเตอร์ไว้ตรงเนี้ยจะให้ 1 2 3 4 5 6 6 อันแยกกันนะบางคนแบบเฮ้ยเอาตัวนี้ไปเช็ดพวกนี้จะมีแอลกอฮอล์ตัวนี้เช็ดพวกหน้าจอพวกอะไรได้แต่เช็ดพวกเลนส์ไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นสารเคลือบบนเลนส์น่ะมันจะเสียเลยก็จะประมาณนี้ของนี้ให้นะครับผมเดี๋ยวมานับกันครับว่าอุปกรณ์ 10 in 1 เขาให้มารุ่นนี้ต่างจาก 9 in 1 ไงมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยตัว cleansing นะครับ1ลูกยางเป่าลม 2 พู่กันปัดขนอ่อนอย่างนี้3 cotton bud แบบหัวแหลมครับ4ตัวผ้า5นะครับสเปรย์ cleansing 6ตัวทิชชู่สำหรับเช็ดพวกกระจก cleansing เลนส์7ตัวกระดาษซับ8ตัวปัดเซ็นเซอร์มี 2 อันนะอันนี้เป็นแบบเปียกสีแดงจำง่ายๆแบบเปียกวิธีการใช้ตัวปัดเซ็นเซอร์ใช้ตัวเปียกก่อนแล้วค่อยเอาตัวแห้งเนี่ยมาปาดอีกทีหนึ่งเท่ากับ10 อันพอดีนะครับประมาณนี้ครับใครกำลังหาอุปกรณ์ทำความสะอาดเน้นอีกทีนะ APS-C อันนี้ซื้อได้ Full Frame รอรุ่นที่เป็น Full Frame ออกมาค่อยซื้อไม่งั้นซื้อไปตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมประมาณนี้ครับผม
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม